วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัตเมปันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้า เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระองค์จงประทานโทษแก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัตเมปันเต ข้าแต่พระธรรมอันเจริญ ข้าพระเจ้าขอกราบไหว้พระธรรม เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระธรรมจงให้อภัยโทษแก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัตเมปันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าขอกราบไหว้พระสงฆ์ เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระสงฆ์จงให้อภัยโทษแก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด วันทามิอาราเมปัตเสมายังโพติรุกังเจติยังสัพพเมโทสังขมัตเมปันเต ข้าแต่ปูชนียสถานอันเจริญ ข้าพระเจ้ากราบไหว้พัตเสมา ต้นโพพฤกษ์และพระเจดีย์ อันมีอยู่ในอาราม เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอปูชนียสถานจงให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันทามิครูอุปชาอาจาริยคุณังสัพพเมโทสังขมัตเมปันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูอุปชาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอท่านจงให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันทามิปันเตภควาโลกนาตังอติตังเมโตสังอนาคตังเมโตสังปัจจุปันนังเมโตสังขมัตเมปันเต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระเจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลก เพื่อขอขมาโทษทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ขอพระองค์จงทรงอภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ข้าพเจ้าขออนุโมทนา